สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวครีมทาผิวที่มีส่วนผสมของกันแดดนะคะ นั่นก็คือตัว Vaseline Extra Bright ยู วี Extra นะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้นะคะมีตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ ยู วี เอ่อสารที่ผสมจากเอ่อป้องกัน ยู วี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวนะคะกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับภายใน เจ็ด วันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ตามเซเว่น ซี เจ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แบบ ค่ะ